โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยกัน
เดี๋ยว พอดีบ้านหลังนี้นะครับผมมาบ้านลูกค้าแถวจรัญสนิทวงศ์นะครับผม เนี่ยมันมีช่องมุดเข้ามาใช่ไหม เฮ้ยถ่ายยังวะ เดี๋ยวแป๊บ อ๋อมันมีช่องมุดเข้ามา เนี่ยดูนะเห็นทางปลวกไหมครับ นะดำๆเนี่ยนะ นะเดี๋ยวมานี่นะเห็นไหมครับโอ้โห ทีแรกผมเข้ามาเจอใช่ไหม ผมนึกว่ารังต่อ <laughs> พอดีมันมีตัวแมลงใหญ่ๆบินอยู่2-3 ตัว เดี๋ยวผมให้ดูนะ เป็นไงครับเหมือนรังต่อไหมครับนี่นะโอ้โหมาถึงมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำลายรังแล้วผมดูแน่นอนว่ามันไม่ใช่ต่อกลายเป็นปลวก นะ เดี๋ยวว่าพี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเลยเอา ตอนนี้ช่างมืออาชีพนะครับผมนี่กำลังจะทำลายรังแล้ว อันนี้ของจริงนะครับผม รังปลวกมหึมาเลยครับผม เนี่ยอยู่ใต้พื้นบ้านนะครับ นี่ถ้าเกิดผมไม่ได้มุดเข้ามานะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำลายรังปลวกออกอ่ะ มันไม่หายแน่นอนครับผม คืออันนี้โชคดีมากนะที่ผมเข้ามาเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวดูให้ลูกค้าดูตัวนี้นะ เห็นตัวชัดๆไหมครับเยอะมากนะฮะนี่นะโอ้โห เนี่ยผมว่าต้องมีนางพญาแน่ๆเลย เดี๋ยวให้ พี่ส่งต่อให้พี่เขาดูด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวกำลังขุดอยู่นะ เนี่ยผมทำลายรังอยู่ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำการแซะรังออกก่อน เสร็จแล้วถึงจะได้สเปรย์ปูพรมนะครับผมสเปรย์น้ำยาแบบเข้มข้นนะครับ อันนี้ของเราทำจริงนะครับหายจริงครับผม นี่ช่างมืออาชีพ ติดต่อเราได้เลยนะครับ ใต้เพจนี้นะเบอร์โทรนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับผม นี่เราทำลายรังใกล้จะหมดแล้วนะครับ เนี่ยเราต้องแซะออกอย่างนี้นะมิน่าล่ะผมเข้ามาตอนมาสำรวจนะครับนี่ให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แป๊บนึงใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห ให้ลูกค้าดูตัวใหญ่ก่อนนี่เป็นไงฮะตัวใหญ่ไหมฮะเห็นไหมฮะน่ะ โอ้โหแจ๋วเลย โอเคครับแปะต่อไปเลย